บริษัทบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์จำกัดมหาชน ห้างค้าปลีกในกลุ่ม BCJ เดินหน้าผนึกความร่วมมือกับกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ร่วมกับคู่ค้า 13 แบรนด์น้ำดื่มชั้นนำของไทย สานต่อแคมเปญน้ำเพื่อสันติภาพ เพื่อคืนความสะอาดทุกหยดให้โลก ที่บิ๊กซีปีที่ 6 เพื่อส่งเสริมการใช้น้ำอย่างรับผิดชอบและการเข้าถึงน้ำดื่มที่สะอาด ปลอดภัยทุกหยดสำหรับลูกค้าทุกท่าน ผ่านกิจกรรมสนุกสนุก Meet and Greet คริส พีรวัตรแสงโพธิรัตน์นักแสดงหนุ่มสุดฮอตมากความสามารถ มาทำกิจกรรมร่วมสนุก และจะจัดโปรโมชั่นนี้ขึ้นตั้งแต่วันที่ 7-27 มีนาคม ที่บิ๊กซีทุกสาขาทั่วประเทศ พร้อมตั้งเป้าหมายในการขยาย 118 ล้านบาท ดันยอดขายโต 20%ค่ะ
ก็ก่อนอื่นต้องขอบคุณบริษัทบิ๊กซีนะครับที่ได้จัดกิจกรรมเรื่องของการอนุรักษ์น้ำเนี่ย ปีที่ 6 แล้วนะฮะซึ่งก็หมายความว่าวันนี้ คนไทยเราเนี่ย ให้ความสำคัญกับเรื่องน้ำ น้ำคือชีวิตนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณบิ๊กซีที่พยายามให้คนไทยเข้าถึงโอกาสในการที่จะเอาน้ำ ซึ่งเป็นคุณภาพที่ดีนะเอามาจำหน่ายในราคาที่ถูกอันนี้คือสิ่งที่ผมว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่งกับพี่น้องคนไทยนะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยเรื่องของการอนุรักษ์น้ำเนี่ยอยากจะฝากถึงพี่น้องคนไทยว่ายังไงก็แล้วแต่เราต้องช่วยกัน ไม่ว่าจะเรื่องของการอนุรักษ์เรื่องของการดูแลเนื่องจากว่าวันนี้สถานการณ์เรื่องความร้อนเนี่ยนะครับมันส่งผลกระทบเรื่องเกิดความแห้งแล้ง สิ่งหนึ่งที่สำคัญสุดก็คือต้องช่วยกัน นะฮะช่วยกันอนุรักษ์ช่วยกันในการประหยัดน้ำนี่คือความสำคัญนะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับรัฐบาลนะครับเฉพาะกระทรวงทรัพย์เนี่ยเราให้ความสำคัญกับเรื่องการดูแลเรื่องของการน้ำไม่ว่าน้ำแล้งน้ำท่วมอะไรก็แล้วแต่นะครับเราพยายามดูแลพี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่นะครับที่มีปัญหาทั้งหมดครับขอบคุณครับ
ได้ครับจริงๆแล้วก็ต้องขอบคุณทางท่านปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมและท่านรองปลัดและผู้บริหารกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมเป็นอย่างมากที่ให้เกียรติงานในวันนี้นะครับซึ่งเป็นการเริ่มแคมเปญนะครับวันอนุรักษ์น้ำโลกในวันที่ 22 มีนาโดยบิ๊กซีเราก็ได้ทำแคมเปญในวันนี้ตั้งแต่วันที่ 7 ถึง 27 มีนาคมในปีนี้นะครับเพื่อให้เป็นการลดราคานะครับให้มีความประหยัดให้คนไทยสามารถเข้าถึงน้ำนะครับในน้ำที่ดีมีคุณภาพสะอาดปลอดภัยนะครับในราคาที่คุ้มค่านะครับซึ่งเราเองก็มีเรียกว่าบทบาททางสังคมนะครับที่ท่านประธานเจริญได้มอบหมายไว้ให้พวกเราได้ดูแลค่าครองชีพนะครับของพี่น้องชาวไทยและก็คนไทยนะครับและคนไทยในอาเซียนด้วยเนี่ยเราก็จะลดราคาน้ำนะครับ 10-50% นะครับในช่วง 7-27 มีนานี้แล้วเกิดสาขาใหญ่ของเรานั้นถ้าซื้อน้ำครบ300 บาทนะครับได้ลด 10% เพิ่มเติมขึ้นไปนะครับถ้าเป็นสาขาเล็กนะครับที่บิ๊กซีมินินะครับก็ลด 10% เหมือนกันนะครับก็ทุกอย่างก็ตั้งใจให้คนไทยนะครับได้ช่วยได้เข้าถึงน้ำอย่างเต็มที่แต่อย่างท่านปลัดได้มอบไว้นะครับว่าเราเองก็ต้องขอช่วยกันประหยัดน้ำและดูแลน้ำใช้ทรัพยากรน้ำอย่างหวงแหนและมีสุขภาพให้ดีที่สุดใช่ครับครับก็นี่ก็เป็นทางผู้ค้ากับทางเนสเล่นะครับเพื่อ ต้องเรียกว่าวันนี้ดีใจนะครับที่มีคู่ค้านะครับ10 รายนะครับตราสินค้า 13 ยี่ห้อนะครับเข้ามาร่วมกันนะครับเพื่อที่จะผนึกกำลังกันให้คนไทยได้เข้าถึงน้ำที่ดีในราคาที่คุ้มค่ามากขึ้นและมีกิจกรรมต่างๆใน CSR การอนุรักษ์น้ำนะครับและเชิญชวนลูกค้าบิ๊กซีนะครับเข้ามามีส่วนร่วมในการดูแลน้ำของเราด้วยนะครับ
<laughs> ก็ผมเรียนตั้งแต่ต้นว่าน้ำคือชีวิตนะครับ วันนี้ น้ำมีกิจกรรม หลายอย่าง เช่น น้ำเพื่อการเกษตร น้ำเพื่ออุตสาหกรรม น้ำอุปโภคบริโภค น้ำเพื่อรักษาระบบนิเวศ ทั้งหมดนะครับก็ต้องน้ำมันจะเป็นตัวปัจจัยที่สำคัญในการดูแลสิ่งต่างๆตรงนี้นะครับ แต่ยังไงก็แล้วแต่เนี่ย ที่ผมเรียนเบื้องต้นว่า น้ำเนี่ยอาจจะมีข้อจำกัดนะฮะมีจำกัด เพราะฉะนั้นอยากจะเชิญชวนพี่น้องคนไทยนะครับ ช่วยในการประหยัดน้ำนะครับ แล้วดูแลรักษาแม่น้ำคูคลองทั้งหมดในการรักน้ำเพื่อให้เกิดน้ำมีความสะอาด มีสิ่งแวดล้อมที่ดีนะครับ แล้วก็ช่วยกันนะครับในการดูแลน้ำครับขอบคุณครับ